สวัสดีครับเพื่อนๆชาวออนไลน์ครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ 23 มกราคมเนาะครับมื้อนี้ก็ เฮ็ดบ่อขึ้นมาใหม่ครับเลยก็เลยสิมาสาธิตพิธีเฮ็ดการทำบ่อขึ้นมาใหม่ครับ บ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็เป็นบ่อพลาสติกนะครับ ก็ยาว5 เมตรครับ กว้างอยู่2 เมตร 50ใส่พยางอยู่6 เมตรครับ ต้นทุนกับค่าพยางครับอยู่200 บาท ที่เห็นอยู่นี่ครับแล้วก็ เป็นบ่อที่ กำลังปล่อยน้ำลงครับ แล้วหลังจากวิธีทำก็คือการหลังจากขุดบ่อแล้วก็เขาก็เอาพยางมาปูครับ เอาพยางปูแล้วก็เอาดินลงครับ หลังจากเอาดินลงแล้วเขาก็ เก็บเลยครับเก็บขอบมันครับ เก็บขอบมันลักษณะนี้นะครับ เก็บขอบให้มันเรียบร้อยครับเพราะว่าหนาฝนเราขอบมันจะสิบรุดครับ ขอบแบบนี้นะครับเก็บขอบมันแบบนี้ครับแล้วก็ หลังจากเขาเอาดินลงมันบ่ครับเอาดินลงเอาน้ำลงแหน่จักหน่อยล่ะเขาก็ คันนี้ผักครับเขาก็เอาผักลงครับ คันนี้ผักพวกผักตบพวกอย่างเขาก็เอาผักลงล่ะครับ ปล่อยลงไปเลยครับผัก ครับเอาผักลง ครับ เพราะว่าก็ ครับเอาผักเข้าไป นะครับ เพราะว่าน้ำที่ เพื่อนๆเห็นนี่เป็นน้ำ อยู่นี่บ่มีน้ำนะครับเป็นน้ำประปาครับเป็นน้ำประปาที่ บางที่เขากะมันมีสารคลอรีนนะครับเนาะ ก่อนเขาเสียเอาปลาลง น้ำมันก็สิน้ำก็เลิกอยู่ประมาณ 50 เซนครับ50 เซนนี่ใส่ได้ครับ กะกาว่าได้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง หลังจากอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาจังเอาปลามาลงครับ เวลาเขาเอาปลามาลงเขาก็ต้องเรียก พันธุ์ปลาที่มันแข็งแรงนะครับนะ เพราะว่าคัน เหมาะสำหรับปลาหมอล่ะครับแต่ว่าพันธุ์ปลาเวลาเขามาเลี้ยงสำคัญครับเขาต้องเลือกเอา พันธุ์ที่มันแข็งแรงเพราะว่ามันจังบ่ นอกน้ำครับ สนากะบางคนก็เอามาเลี้ยงกะตายหลายครับ เพราะว่า มันปรับสภาพบ่ทันครับ กะ บ่อที่เห็นนี่ก็เหมาะสำหรับ เลี้ยงปลาหมอล่ะครับเหมาะที่สุดครับ แต่ว่าปลาดุกนี่มันสิบ่ดีปานใดเพราะว่าปลาดุกมันมีหยังครับมันถือปักพยางเฮา ก็นี่เป็น เฮ็ดแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ ลักษณะที่เห็นอยู่เนี่ยครับบ่อครับ บ่อที่เสร็จแล้ว ที่มีปลาแล้วก็บ่อนี่ก็ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็อายุอยู่ประมาณ อยู่4 เดือนแล้วครับบ่อพวกนี้ครับปลาก็ได้4 เดือน บ่อหนึ่งก็ ระยะที่ให้เบิ้งนั่นก็ ประมาณ300หรือ400โตนี่ก็สามารถอยู่ได้ครับ ปลาเข็งนี่มันบ่ต้องการน้ำเลิกมันได้ก็ได้ครับแล้วก็อยู่สภาพแบบนี้ ปลาเข็งมันสิอยู่ได้ครับสภาพแบบนี้ครับ แต่ว่าขันปลาเนี่ยอื่นมันสิบ่แน่ใจแต่ว่าปลาเข็งมันมักครับแบบนี้ครับ มันเป็นพวกปลานิ่นปลาหยังนี่มันสิ มักพวกน้ำวนล่ะครับ เป็นพวกน้ำวนพวกปลาพวกนั้นมันจะสิมักครับ แล้วก็ การเจริญเติบโตมันก็ค่อนข้างได้ผลแล้วครับ ผมก็เขาก็ทำปีนี้ครับปีนี้แหละครับเป็นปีแรกที่เลี้ยงปลาเข็งครับ แต่ว่าพันธุ์ปลาผมก็ บ่อที่เฮ็ดนี่ก็เสียว่า เพาะพันธุ์ปลาครับบ่อที่เห็นนี่นะครับบ่อที่ทำขึ้นมาเนี่ยครับ ก็ เฮ็ดบ่ยากเนาะครับเนาะคัน เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องอยากเฮ็ดกะ เพราะว่าก็มีคนติดตามสอบถามหลายครับ บางที่ผมก็ตอบบ่ทั่วบ่ถึงครับก็เลย ต้องนำเสนอคลิปแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มันก็บ่ใหญ่นะครับเนาะบ่พอสีร่ำสีรวยหรอกแต่ว่ามันก็พอ มีอยากมีกินนะครับแบบว่าเป็นอาหารเป็นอย่างในครัวเรือนของเฮาล่ะครับ ส่วนพันธุ์ปลานั่นก็ พันธุ์ปลาก็สอบถาม ฟาร์มหรือว่าประมงใกล้ๆบ้านนะครับเด้อเพราะว่า ก็บางที่มันก็ไกลเนาะครับเนาะผมก็อยู่ยโสธรครับ ที่มองนี้ก็อยู่ยโสธรครับเขตอำเภอไทยเจริญครับ ก็ ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ